ตะกร้ายี่สิบสามอันนี้เป็นงานมาใหม่ให้ลูกค้าค่ะเลย
มาดูการเสียบมะกรูดเด้อ
เป็นงานมาใหม่ให้นะคะจากในกระถางในทางเลยค่ะลูกค้าแล้วพื้นนะคะเป็นงาน
แปดปีก็ยังเสียบคือเก่านี่ เสียบอยู่นี่แหละสวนมะกรูดเงินล้าน ตามสไตล์สวนมะกรูดเงินล้านเด้อนี่นี่ ต้นตอ สวยเหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิม ยอดหนามน้อยเห็นไหมหนามแทบไม่มี หนามน้อย ไม่ได้ไม่ได้ ออกคลิปไอเตียบมะกรูดนานละ เดี๋ยวคุณจะหาว่า ยังทำอยู่หรือเปล่าเนาะยังทำอยู่เด้อ อีกเดือนหนึ่งมาเจอกันนี่ใครอยากได้สวยๆอย่างนี้ก็ ติดตามกันได้นะ หรือโทรมาที่สวนมะกรูดเงินล้านก็ได้ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง เก้า แปด ห้า หก สี่จ้ะ นี่สวยๆนี่นี่ สวยแท้สวยแบบขยี้ใจ ลงคลิปเลยพี่ ลงในในเพจด้วย ลงในเฟซบุ๊กด้วย
ตะวันเดี๋ยวแกเจอยอดนี้
หืม ทำไมเงียบแท้นี่สวนมะกรูดเงิน
นี่
ขายยาวแทล่ะ
ล้านไปไหนกันเนาะ
โคตรงาม
อันนั้นฉันเก็บไว้ขายเอง